ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชา เกล้าด้วยกระหม่อมขอ ที่มาร่วมกิจกรรม แสงนำใจปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกร ตลอด
ชาวไทยสมัครสมาน
ด้วยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล
2 3 no stop no stop ตอนนี้ทุกท่านทำท่านี้ค่ะ no stop no stop ค่ะ
3 4 5 6 7 และ 8 ค่ะกลับได้
สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ
เป็น
สวัสดีค่ะ
ยังนะครับทุกคนยังไม่เข้าเส้นชัยนะครับ
อันนี้เพิ่งเริ่มนะคะ
สวัสดีค่ะกระโดดมาตรงนี้แล้ววิ่งกลับมาเลย
โอ้นี่คนสุดท้ายยังไม่ออกจากประตูเลย
นะคะทีม VIP ของเราพร้อมทีม sweeper นะออกมาแล้ว โดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะท่านพิริยะ ฉันทดิลกแล้วก็ทีมคณะผู้บริหารท่านด้วยนะคะ
ได้ข่าวว่าท่านจะวิ่ง 7.4
ครับผม
โอ้ย โดนตำรวจจับนะครับผมบอกไว้ก่อน
80 นายนะคะ
วิ่ง